ชาไหนวะน่ะมามา
เขาต้องเอาขาลง
อ้วนมาเร็วๆ
<laughs>
อ่ะ ค่อยๆลง
กลัวกลัว
กลัวกลัวกลัว
ยังไงอ้วน
มันก็ต้องไม่ไปตรงนั้น โอ้ยได้ได้ได้เก็บเก็บ
เนี่ยมันสบายเหลือเกินนะคะ เตะน้ำ มีคนถือขนม นอนกินทองม้วน บอดี้การ์ด จะมาบอกว่าตอนนี้ที่อเมริกานะคะ ร้อนกว่าที่ไทย ร้อนมาก นี่เห็นหน้าแดงนี่ไม่ได้เมานะ คือนั่งแค่ตรงนี้แหละ นั่งในร่มนะ เรานั่งในร่ม แล้วก็นั่งดูเด็กเล่นน้ำตรงเนี้ย แต่นี่ก็คือผลจากแสงสะท้อนจากน้ำขึ้นมา โดนหมอดุประจำว่าไม่ยอมทาครีมกันแดด ทาแล้วค่ะ คือทาครีมกันแดดเนี่ยจะต้องเติมซ้ำทุกครึ่งชั่วโมง เราทาครั้งเดียวแล้วก็ทั้งวัน คุณหมอก็จะดุว่าเพราะว่าฝ้าขึ้นกระขึ้นหน้ารักษาไงก็ไม่หายเพราะเธอไม่ดูแลตัวเอง อ่ะ มาเมาส์กันวันนี้อเมริการ้อนกว่าไทย เป็นไปได้ยังไง เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ที่นี่อากาศร้อนมาก แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นร้อนที่สุด คือเพื่อนๆแอร์บ้านเราอะ ไม่ได้ปิดตั้งแต่ <coughs> วันศุกร์ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ สามวันแอร์ไม่ได้พักเลย เพราะว่าเรามีลูก เด็กเล็ก เนาะ คือถ้าอากาศหนาวเนี่ย ก็ยังใส่เสื้อผ้าหลายชั้น มันก็ยังช่วยความหนาวได้ แต่ถ้าอากาศร้อนเนี่ย ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ กินนมเย็นอย่างเดียว คือต้นไม้ เห็นใบมันไหม ต้นเนี้ยล่มโพล่มไทรเลยนะ ถ้าต้นนี้ตายไปนี่คือ อยู่ไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะต้องลด อาบน้ำนางซะหน่อย อันนี้คืออุณหภูมิข้างในบ้านนะคะ ตั้งไว้ที่ หกสิบเก้า แต่ตอนนี้อยู่แค่ เจ็ดสิบสอง เองนะ คือแอร์ก็ได้เท่านี้แหละค่ะ อันนี้คืออุณหภูมิข้างบนบ้านนะคะ อันนี้เราลงมาลงที่ชั้น เราลงลง เราลงมาอยู่ที่ชั้นล่าง แล้วมาดูว่าอุณหภูมิชั้นล่างเรา ไม่ได้เปิดแอร์เพราะว่าไม่มี ดูซิว่า เท่าไหร่ อุ้ยร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เอาปรับกล้องก่อนไหม เป็นโรงเรียนนะคะปกติชั้นล่างจะเย็นมากนะ วันนี้ยังไม่ได้เย็นแบบว่า คือบ้านเรามีสองชั้น บางวันชั้นบนเปิดแอร์ชั้นล่างเปิด heat นึกออกไหมคือขนาดวันเนี้ยข้างล่างยังรู้สึกว่าแบบ มันเย็นกำลังดีอ่ะมันไม่ได้แบบว่า เย็นอย่างที่เคยเป็นคือ ก็เพื่อนๆออกนอกบ้านอ่านี่เจอพอดีเลย ออกนอกบ้านสำหรับใครที่มีเด็กนะคะสิ่งที่คุณต้องมี หมวกลูกน้อยจะใส่หรือไม่ใส่เราก็ต้องมีให้เขา กันแดดแบบครีม สเปรย์กันแดดคือสเปรย์เนี่ยมันจะ เด็กบางคนเขาก็ไม่ชอบทาครีมกันแดดมันเหนียวไงเพื่อนๆมันเหนียวเนอะน่ะเราก็จับแล้วก็ฉีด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  ส่วนอันเนี้ยเราว่ามันใช้ดีกว่าตัวสเปรย์เยอะเลยคือป้ายแบบพอกอะค่ะไม่ได้แบบให้มัน smooth เหมือน foundation นะคือคุณปาดแล้วพอกไปงี้เลย <coughs> ออกนอกบ้านต้องมีนะจ๊ะ พลาสเตอร์ จริงๆแล้วเราก็จะมีขวดน้ำด้วยนะ ในนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีขวดน้ำหมวกครีมกันแดดแล้วก็พลาสเตอร์ยาค่ะ เคล็ดลับออกจากบ้านทุกครั้งเราจะมีเป็นตะกร้าแบบนี้เลย อย่างเงี้ย พอไปเล่นหน้าบ้านก็หิ้วไปเลย ส่วนวันนี้เราก็จะมาบอกว่าลูกน้อยหลายๆคนอาจจะ หาที่วางโทรศัพท์กันอาจจะไม่ดื่ม อ่าไม่ดื่มนมจากเต้า ไม่ ไม่กินอาหารตามปกติเพราะว่าอากาศมันร้อนค่ะเพื่อนๆมันเป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นก็ทำใจ ฉะนั้นก็ <laughs> ทำใจดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆเราเป็นคนที่ไม่ค่อยป้อนลูกน้ำตาลเท่าไหร่ ที่โรงเรียนเราเนี่ยเราจะป้อนแค่นม กับน้ำเท่านั้นเราจะไม่มีน้ำผลไม้น้ำอัดลมอะไรทั้งนั้น แต่ถ้ามันถึงเวลาเนี้ย มันร้อนจัดอะ แล้วเขาไม่อยากกินน้ำไม่อยากกินนมเราก็จะผสมน้ำผลไม้น้ำอะไรก็ได้ค่ะที่มันเป็นน้ำเพื่อให้เขาดื่มเพราะว่าเด็กถ้า dehydrate แล้วเราบอกเลยว่าเรื่องใหญ่นะ อันตรายถึงชีวิตเพราะตัวเขาเล็กมากค่ะเรา dehydrate ก็ไม่เท่าไหร่แต่เด็ก dehydrate ไม่ได้ฉะนั้นก็มาฝากเพื่อนๆนะคะคุณที่เป็นคุณแม่โดยเฉพาะเด็กเล็ก baby เออ baby ทำไงดีเด็กเล็กเพิ่งคลอดเนี่ย คุณ ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตัวเขาจะร้องค่ะเพราะมันเย็นคือเขาอาจจะร้องบอกว่าแม่มันเย็น คุณต้องทำค่ะเช็ดไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าใครเปิดแอร์ อย่าเอาลูกเข้าเข้าออกออกในบ้านบ่อยๆเพราะว่ามันอันตรายเขาปรับอุณหภูมิไม่ทัน บางบางคนที่แบบว่าบ้านมีสองฤดูอ่ะคือออกนอกบ้านปุ๊บลมลมร้อนมันตีปุ๊บขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้างในคุณเปิดแอร์คุณอย่าเข้าเข้าออกบ่อยๆสมมุติออกไปเล่นออกไปเล่นให้สะใจ แล้วกลับเข้ามาแล้วไม่ต้องออกแล้วอย่าเดี๋ยวเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกเด็กเล็กเขาปรับตัวไม่ทันอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับเด็กเล็กนะคะเราก็มีเด็กเล็กอยู่ด้วยเหมือนกัน ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยสภาพดูสิ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะจะต้องไปทำความสะอาดห้องเรียน <laughs> น้อยๆของเราแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ